สวัสดีครับ น้องสวัสกรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของวงจรนะครับ ที่ต่อให้แล้วนะ เปลี่ยนเป็นเซนเซอร์อัลตราโซนิกนะครับ มีรีเลย์นะครับ มีหลอดไฟ สิบสอง โวลต์เนาะ ก็คือ อ่า ไฟเปิดนะครับ แล้วก็จับเวลานะครับ ซึ่งโค้ดที่ผมจะให้เอาไว้นี้ก็คือสามารถที่จะตั้งเวลาได้นะว่าเมื่อมี motion ผ่านไปเนี่ย อ่า จะให้ไฟสว่างนะครับ กี่นาทีนะครับเนี่ยซึ่งเราสามารถตั้งได้บนเคสโค้ดของเรานะครับ เอ่อไหนวะ นี่นี่หนึ่งนาทีใช่ไหมฮะเราก็ตั้งได้ด้วยนะครับ นี่ก็จะมีโค้ดให้ด้วยนะครับ พอครบหนึ่งนาทีเนี่ย เดี๋ยวก็จะดับนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะดับจริงไหมนะครับ คืองานนี้ระวังอย่างดี เรื่องตรงนี้ห้ามแตะกันนะครับไฟ สิบสอง โวลต์บวกลบนะครับ เดี๋ยวติดเทปใสตรงนี้ให้ก่อนส่งส่งแบบรถตู้นะครับ ยู เอส บี ไม่ต้องเสียบก็ได้นะครับ แต่ถ้าเสียบแล้วก็สามารถที่จะดูค่าเวลาแบบนี้ได้นะครับ แต่ของจริงอะเสียบแค่อะแดปเตอร์ไฟบ้านแจ็คก็โอเคแล้วนะครับ ลองดูครับ อ่ะครบหนึ่งนาทีเนาะดูซิว่าจะดับไหมนะครับ นี่ตัวนี้ยังสว่างอยู่ อ่าดับแล้ว อ่า อันนี้ก็มาอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันน่าจะตรวจจับอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ โอเค